ทำไม โอ้ย อืมกับ อ่ะ thank you thank you เกียรติ โอเค อ่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี ขอบใจ เอาอะไรอีกเนี่ย เอาอะไรอีก โอเค ชื่ออะไร ไหวเหรอ โนไว้ ฉันเอาไว้แหละ
สวัสดีค่ะหรือยัง
เออหวัดดียังไหนไหนละโชว์หวัดดีดิหวัดดีสองมือดิ
10
หวัดดีสองมือดิอ๋อไอไอไอ เจอ thank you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  โอเคโอเค โอ้ยอย่างนี้ใครจะไม่รักลงวะนี่ นี่สโนไวท์นครสวรรค์นะครับ ของแท้ต้องหูลู่ หูลู่ ไม่สนนั่นละ ไม่สนแล้วนะ
อะไรวะเจ็บไหม
เกาหูไหม หมาจะชอบ คันหูนะ เนี่ยตรงนี้อีกตรงนี้ นี่อีกแค่ ตกลงเป็นแมวหรืออะไรนี่
ทำไมอะไร
ดีมาก good boy จะพอละมั้ง หนีด้วย
สั่งอะไรยังอะ
ฮะ
สั่งอะไรยัง
กำลังดูไอ้ เนี่ย
สวัสดีค่ะกันเร็วๆจุ๊บเร็วจุ๊บ
โอ้ย
บอก เอาใหม่ฮะ บอกก่อน
จะจูบปากกันอยู่แหละ
เบลบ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  เร็ว
ใช้มือเก่งเนาะ
เร็ว
ใช้มือเก่งแน่
สวัสดีค่ะอย่างนี้จะทำ
สโนไวท์นครสวรรค์
ไม่เป็น จ๋าแม่
โอเคหอมปากหอมคอเนาะ
เนี่ยดูปากก่อนดูปากดูปากก่อนอู้เนี่ยเนี่ย ดู เร็ว
เอา
ไปเร็วอู้อู้
หอนได้ไหมหอน
อู้
ผีมาผีมา
ก่อนเร็ว อู้เร็ว
ผีมาอู้
อ่ะมันจะทำ
เอา
นั่งลงทำปากดูสิทำปากดูสิ
อ่า
โอ้โหก่อนอู้ก่อนเร็ว
แสนรู้เลย
อู้
อู
เร็ว้ เร็ว อู้ก่อนอู้ จึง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 เร็ว อู้ก่อน
ไปละ